คลิปที่คุณ DokiDoki ปล่อยออกมาดูสมเหตุสมผลจริงนะครับ เรื่องที่มีคนดังมาบอกว่าเรื่องโดนลบไม่ใช่เรื่อง แต่ที่จริงอ่ะแบบสติลกำลังโดนลบจริงๆนะครับ มันมีคนกลุ่มใหญ่กลุ่มโตบางส่วน ยกทัพไปโจมตีคุณ DokiDoki ช่องเขามีชื่ออย่างนี้จริงๆนะครับ แล้วเขาก็ทำเกี่ยวกับข่าว ผู้ติดตามผมจะน้อยและไม่มีคนบอกว่าคุณ DokiDoki หรือว่าคุณเอ็กคอมโดนโจมตีแต่ผมเห็นคอมเมนต์นะ ผมเลยรับเรื่อง ผมไม่อยากจะเอ่อต่อต้านองครักษ์พิทักษ์เป็นหลอดหรอกในสิ้นในปี สองพันยี่สิบหก เพราะว่าเลิกแล้ว เรื่องดราม่าก็ต้องหรือเรื่องไม่มาพากลก็ต้องให้ผมมาออกคลิปนี้ทำให้คลิปส่วนหนึ่งของผมมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาระดับหนึ่ง ซึ่งคอมเมนต์ของช่องพี่ DokiDoki เยอะพอสมควร ผมอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆจนไปเจอองครักษ์พิทักษ์เป็นหลอดที่ยก ผมอยากรู้จริงๆว่าอันนี้สำหรับองครักษ์พิทักษ์เป็นหลอดนะ คุณจะ sensitive สำหรับคำว่าโดนลบไปไหนครับ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆคุณอาจดูไม่ ไม่ดีในสายตาคนอื่นเลยนะครับ เลิกได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูแล้วเป็นหรอ นี้แค่นี้แหละครับ อืม แล้วคุณอยากให้ผมทำข่าวอะไร แจ้งเรื่องมา แจ้งเรื่องมาได้เลย เดี๋ยวผมรับเรื่องเอง อ่า และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากถามก็คือคลิปไหนไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นเกม ทุกคนไม่ได้แห่ไปดูเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปไหนเกี่ยวกับการเล่นเกมคือแห่ แห่กันไปดูเลยแหละ แต่ก็ดีแล้วค่ะ แต่ถ้าคนส่วนไหนไม่ยอมดูคลิปผมและไปดูคลิปอื่น ผมจะส่งคุณไปดูกับ Skibidi Toilet